สีทุกท่านนะค
อ้าวกระสีกล้องห้า
เหลือ
ะ
กล้อง
สี่เองเหรอ
อืมก็ให้นะ
ปกติมีห้าวันนี้เหลือสี่
หก หกแต่ยังไม่รวมช่องป้าช่องอะไรนะ
จ้าเดี๋ยวป้าป้าก็ออกมา
แต่พูดถึงว่า สบเรา
เอามา
เวลาปาดแตงโมมันจะมีแง่งอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อ่ะ
อ๋อแล้ว
อ่า เราต้องปาดตรงแง่ง
เสือจะมาแนะนำ
อ๋อเลย
FC วิธีปาดแตงโมที่ให้สวยงามนะคะ
อ๋อ ให้สวยงาม อ่ะ
จ้ะ
ตามไปพี่
เห็นไหม
โอ้โ
ชายไอ้ปุ๊
เห็นไหม
ห
โอ้
โอ้โ
อีหล
มันจะ
หสวย
ี
สวย
มากสวยมาก
สวยมาก
แต่จะหวานไม่หวานเดี๋ยวต้องรอชิมนะทุกคน
ก็เดี๋ยวให้กันคนละแบบนี้เลยนะครับ ง่ายดี
อ้าวเดี๋ยวพ่อถูกปุ๊ก็ประตู
เอ้าเขามีอันนี้แล้วก็พอแหละ
พ่อบอก
ได้พลาบะ
กินเท่านั้นบ่กินเท่าปลานี่บ่
มีที่นึ่งปลากับพ่อแล้ว
บ่อืม
จะได้มะเขือเทศหามาทำไม
เด้คนล้างก็อยู่ชั้นสามบ่
ไอ เมนูเช้านี้มีอะไรนะพงสุดา
มีนึ่งปลาปลา
นึ่ง
บู
นึ่งปลาบู
นึ่งปลาบู ปลาบูแม่ปลาบู
อาศัย
อันนี้พี่เสือล้างมือแล้วนะครับ
ไม่เชื่อเลย
ตรงไหนที่เขียวเยอะๆก็ไม่ต้องกินนะ เสือกินเอง
อ๋อ เสือจะกินเปลือก
เดี๋ยวกินกาบมันเลย
เสือจะกินเปลือกใช่ไหม
อืม
อ๋ออ่ะ จะกินยังไงให้อร่อยก็ใช้ปากกินนะทุกคน
เอาหมดนี่
โอ้ผ่าแบบนี้เลย
พุจะทำอะไรอ่ะ
เออสั่งมาแบ่งไว้ให้ป้า
ปุ๊จะตำถั่ว
เออค่อยแล้วไปเยอะไปก้อนก้อน
อื ม
เพิ่มถั่ว
ไปไปไปก่อน
มีตำถั่วเพิ่ม
ไปกินท่าไปตามข้าวทาเด้อ
อืม ส่วนเราก็จิ้วแจ่วผักลวก ผักจิ้ม
ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเด้อพี่น้องเด้อกินไปเลย
ว้าว
ข้าวเหนียวใหม่หรือข้าวเหนียวข้าวเหนียวค่อยได้นึ่งกินได้ยัง
ข้าวเหนียวใหม่ หนึ่งแล้วเธอหนึ่งสองเธอนี่แหละ
โอ้ วันนี้ได้ชิมข้าวเหนียว
อ่อนอยู่
เอาไปก็ไม่ได้นึ่งเลย
เป็นยังไงขั้นตอนปาดแตงโมปาด
อ่อน
เพราะเป็นคนชอบกินเปลือกแตงโมก็เลยจะไม่ปาดออกเยอะนะฮะ
เอานี่นะคะ วิธีการปาดแตงโมนะคะส่วนเราปะไป
ข้าวมาเอาไปส่งเดี๋ยวข้าวปุ๊มาก็อ่อน
อืม
กัน
อ๋ออ๋อ
ตำ ขาดไม่ได้ เช้ากลางวันเที่ยงเย็นเติมพลัง
ต้องมีตำเหรอ
ต้องมีตำ
ต้อง
เช้า
ตำใส่ฝาส้ม
อ่ะแค่
เที่ยง
เลย
นี้พอนะฮะ
โอ้โห
ส่วนอันนี้ไว้ให้บุญเหลือบุญรอด
ไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายคนนี้จะผ่าแตงโมได้
อันนี้เราไม่ทิ้งนะ เราไม่ทิ้งนะให้บุญเหลือบุญรอดนะเนี่ย
ให้บุญเหลือบุญรอด
อ่ะจริงบอกอย่าไป
ไลค์เป็น
อืม
ทิ้งนะ
กำลังใจให้ด้วยนะค
ใช่
เออ
ะ
บุญเหลือบุญรอด
อย่าอย่าทิ้งกันนะ
วันนี้เมนู
อืม บุญเหลือบุญรอด
ยามาให้คอยหน่อยเด้อ
เอามันอันนั้นเลย เออ
อันนี้ อันนี้ผลไม้ที่เราลายใช่ไหมเนี่ย
จ้าใช่
ใช่
โอ
เลย
้
ของแอนชุดหนึ่งของไอแอน
จ้า
ไปดูไปดูน้องปุ๊ตำแตงก่อน
อะไรสี่
อ่ะไปดูน้องปูตำแตงก่อน
ตำถั่ว
ตำถั่ว
อ๋อตำถั่วลืม
ฮะ
ตำถั่ว
ตำถั่ว
เดียว
ผงนัวผงนัว
ตกกระจายหมดเลย
โอ
ตกใจหมดเล้ย
ย เห็นตักตกใจนึกว่าจะใส่เป็นช้อน
อืมเนี่ยน้ำปลาร้าต้องมีติดครัวฮะ
นี่ไง ใส่อย่างละน้อย
ที่ขาดไม่ได้เลยนี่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 อันนี้ของเด็ดของแซ่บของอร่อยนะฮะ
ปลาร้านัว
อันนี้
ใช่
ลุงป้า
สีสีนี้นะหนูกับย่าชอบ
ปลารานัว ทุกครัวต้องมีติดบ้าน
ใช่ ค่อยชอบมากเลยสีส้ม
ก็ชอบสีส้ม
อืม คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะ
ใช่ ยาวก็ยาวไปเลย
ยาวๆไปเลยจนกินข้าวเลย
แอนเอาไปให้ลูกเลยนั่นน่ะ
อันนี้
เออ เอาคอยเอาไปให้ลูกกิน
หนูก็ขั้นตอนในการตำนะคะ
เออเอาเลยนะ ของชุดแอนน่ะชุดหนึ่ง
อืม
ตำถั่ว
ยายเฮ็ดสองชุด
ตำถั่วนะคะก็
เออแต่สับปะรดมันไม่กินหรอก
ปาดนี่ออกก่อน
กินยาก
อ่า ถ้าเป็นส้มตำนะถ้าเป็นส้มตำเราจะตำเครื่องก่อน
แต่ส้มโอมันปอกกินอยู่
แล้วเราจะเอาเส้นมะละกอ
อะไร
หวาน
ใส่ทีหลัง แต่ถ้าเราไปตำถั่วนะ เราจะ
นั่น
โขลกพริกแล้วเราก็จะเอาตำเอาตำถั่วก่อน แล้วเราค่อยปรุงทีหลังนะ
อืม
มันมันไม่เหมือนกัน
อืม ได้ความ
อืม
ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราตำเครื่องก่อนแล้วเราไปตำถั่ว
รู้ด้วย
มันจะฟ่งใส่ตา
อืม
น่า
แต่แต่แต่มะละกอน่ะ
กระโดด
เราสามารถใส่ทีหลังได้ เราตำเครื่องก่อนก็ได้
จ้ะ
นี่
อืม ความรู้นี้ได้ความรู้
แต่อันนี้ต้องตำ
จะใส่ถาดได้บ่
เอาเลย
ไม่เห็นแอร์เลย
ใส่ถาดเลยนะ
อืม
ฮะไม่เห็นเหรอ
เห็นอยู่
หนูบังหมดเลยเหรอ
เวอร์ไปเสือ
ตำถั่วนะคะ
อืม ไปว่าเสด็จน้อง
นี่ก็ถั่วแบบว่าอ่อนๆมากเลยนะนี่
โอ้ย ไหน ๆ ชิมแล้วอ่อนจริงเปล่า
เปิดแล้วเหรอ
เอา
อืม
อ้าว ชิมนะ
ยังแมง
อ่อนไหม
อืมหวานมาก
หมดแล้วเยายแม่ก็อยู่นั่นเลย
อร่อย
อืม
อืม ปุ๊ก็ชอบตำนะ กินตำ ยิ่งมีน้ำปลาร้านี่โอ้โฮ
กินได้ได้ตลอดไม่ไม่ว่าไม่ว่าจะไหน
อืม
เช้า เที่ยง
อืม
บ่าย เย็น
เออ
กินได้ตลอดเลย
กินได้เบิดมือ
จ้ะ
กินกับเป็นกับข้าวก็ได้
กินเล่นก็ได้
เป็นกินเล่นก็ได้ เป็นเมี่ยงก็ได้
อืม อืม อาหารว่าง
อืม
อ้าว
คือแบบ
อันนี้จะพอใส่ไหมคะ
ฮะ
ถาดนี้จะพอใส่ไหม?
เอาอย่างนั้นเลยบ่
อือฮึ
เอาเลย
อือฮึ
เห็น
อืม
โอ้ย หอมข้าวเนาะ
หอมปลานึ่งมากเลย
โอ้ยขยันพริกฟงใส่ตาคนนี่
ข้าวเหนียวเราก็มีข้าวเจ้าเราก็มีเด้อ
โอ้โฮมีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าวันนี้
ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มี
ยาชิจัดให้ ป๊าด กับข้าวมื้อเช้านี้ โอ
มะนาวนิดนึง
้ แซ่บ ๆ แซ่บ ๆ เด้อพี่น้อง
ก็ คนชอบเปรี้ยวก็แล้วแต่เลยนะคะ
อ่า เดี๋ยวรอตำถั่วก่อน
นี่นะคะลุงป้าปลาร้านัว
อา เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ง
นี่นะคะ
อ้าว โชว์โชว์
สูตรสองนะคะ
ยัง เออ
สำหรับปุ๊นะปุ๊ชอบสูตรสองเพราะปุ๊ชอบนัวนัวนงนงแต่ว่าสูตรหนึ่งสำหรับตำก็อร่อยเช่นกัน
อืม
แล้วแต่นะคะ คนชอบ
ใช่
แม่น
นี่นะคะ
นะดูดูก่อนว่ามันอันกินเนี่ยมันพ่อกินมาเห็นปลาคอหัวตัวเดียวนึงเด้อ
เดี๋ยวสิทอดปลาทูอีกบ่ถ้าเจ้าไม่อยากเห็นหลายรอบเจ้าก็เห็นเลยเธอเดียว
โอ้ อืม
อืมไม่อยากเห็นหลายรอบก็เห็น
เหมือนจะไปดูปลาก็เรือโหเยอะเบิ่งเรือเขาค่ะ
ร้อยค่ะท่านผู้ชม อา โอ้โฮกลิ่นถึงนี่เลยฮะ
ฝีมือ ขั้นเทพไม่ต้องชิม
ไม่ต้องชิมนะ เพราะว่าน้ำปลาร้าอร่อยอยู่แล้ว
อืมเอาไว้ให้ป้า
อืม
สักหน่อยบ่หลายดอก
คนละบ่วง
อืม
อืมป้าแกกินนิดเดียวแกไม่กินเยอะ อ่า เรียบร้อย
จำอบเลย
อ๋อ
มาจำไป
เอาพูดไปเอาตัวใดเก็บตัวใดกิน
จากว้าวพุ่นเหรอ
อืม
รักกับเหรอ
เอออายกูเอ้ยจ้าจะด้อยบ่หรือพุ่นเหรอจะโดย
เออ
จะโดยบ่เสือ
ไม่รู้เรื่อง
อืม
ป้าแตนนะบอกบอกแล้ว ตอนทับไปคือมา
อืม
โอ้วาย
เออเออเราอย่างนั้นเรา
อืม
เราบอกจ้าจ้า
อืม เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนกินด้วยอันนี้
อันนี้แบ่งให้ป้าแล้ว
อืม
บอกหรือว่ามันนี้บอกถามค่อยนี่บอก
อืม
อันนี้เราซื้อ
อันนี้ให้ป้านี่
อันนี้เราซื้อมาเมื่อเช้า
ให้ป้านี่
เอาไปดูสิหนึ่งสองสาม
มาแบ่ง
นี่ให้ป้า
ครับ
อืม
เรากินก่อนเลยเนาะ
อันนี้ก็ผักลวก
ก่อนเลย
เอา
อันอันนี้ก็ลวกมาเผื่อเพื่อนนะ
เอาเอาตัวนี้เราเอาตัวนั้นให้ป้านะตัวนั้นล่ะ
เอาตัวนี้ก็ได้
เออเพราะว่าเห็นเขาก็มีปลานึ่ง
ก็ได้ นี่
เออตัวนี้เออมันหลาย
ผักบุ้งนี่เราก็ลวกมานะ เราลวกมาเผื่อเพื่อนๆ
ไหน
เพราะเขามีผักผักนึ่ง
เดี๋ยว นี่ก็
ทำไมมัน
อ้าว
จะครบแล้ว
ไม่สวยเลยอะ
มีอะไรบ้างเมนูเช้า
อ้าว
จอภาพมันไม่
นี่เยอะแยะเลยนี่
หัวปลา
ไม่ใสอ่ะ
อันนี้เจเจ
หัวปลา
เจลเจ
ช่วงนี้พี่แอน
ผัก
เอาไปนั่งเดี๋ยวดูมุม
ลวก
ก็จะ
กล้องให้ไป
ทำน้ำพริกผัก
จะหากินอะไรง่ายหน่อยเพราะว่าเทศกาลจี
ไปนั่งก่อนย่าไปนั่งก่อน เดี๋ยวค่อยจะดูมุมกล้อง
ไปที่ไหนก็มีแต่จี
เจ
รู้ไหมโรงงานหนูหยุดนะนี่
โอ้เพราะว่าต้องผลิต
อ๋อเป็นเจ้าของโรงงานเหรอเนี่ย
เพราะว่าต้องผลิต
ใช่
โรงงานหนู อ๋อ เป็นเจ้าของโรงงาน
โอ้โรงงานหนู
หนูเป็นเจ้าของโรงงาน หนูปลอมตัวมา
เออ
หนูมีธุรกิจแล้ว
อืม ใช่
เลย
อืม
ว่าช่วงช่วงนี้งดพวกของทอดของอะไร
นี่นะคะ
อันนี้เราก็นึ่ง อันนี้ก็ลวกมานึ่งมา
มื้อเช้า
อ่านึ่งมานะเนี่ย
มีแตงโมโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เนี่ยผักเราก็ลวกมานะ อืม อ่ะ มาเด้อสิแซ่บอืม
เราจะเริ่ม
อร่อยอร่อย
ได้เท่าไหร่ก็เอา
อืมอ่าเราไม่มีน้ำมัน
อืม
เอ้ยเอาข้าวเหนียวไป
เฮ็ดเพนเลยเฮ็ดเพนเลยนะ
ผักบุ้ง อืม อืม
ตำถั่ว
อืม
ว้ายว้าย
อืม
ว้าวว้าวว้าวงาบนี่นะคะมื้อเช้าสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
วันนี้อยู่กันแค่
มื้อเช้านะคะ
สี่นะไม่ได้ไปหาหมอ
ดาไปหาหมอ
พอแต่บ้านยังไม่มา
ไปที่บ้านมามันพรุ่งนี้บ่จ้า
อื
อ่ะ
มวันศุกร์
อืม
มากินข้าวกัน แล้วเราค่อยไปนั่งปุ๊บ
อันนี้ผักมาจากสวนเราเอง
ค่อยก็จะบัง พี่เสือปั๊บย่าเก้านะ
อืม
สวยเนาะ ผักสวยมากเลย
เก้าอะไร
ฮะเอาเลยยาวเลย
เก้า
ยาวเลย
โอ้โห
ให้เขาดูเป็นแบบไลฟ์สดเลย
โอ้โห
อืม
ยาว ยาวไป มื้อเช้ากับลม
ยาวไปยาวไป
มื้อเช้ากับลมหนาว
อืมลมหนาวลมหนาวเนี่ย
ลมหนาวอะไรวะเพลงอันนั้นนะ
อร่อยนะนึ่งปลาบูเนี่ย
ลมหนาวก็พัดแต่ความหนาวมาอะไรอะ
เลย งานก็เลยจบ
อืมอืมอืม
เนาะ
อืม
อืม
อะไรนะพูดอะไรกัน พูดอะไรกันก็พูด
บอกว่ากินเร็ว
เฮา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 เข้าใจกันอยู่สองคนเนาะยาภาษาเฮาเฮาบ่เข้าใจกับภาษาเขา
ๆ อืม
บอกว่ารีบกินเลยไม่ต้องเหลือให้ปุ๊
ไม่ใช่
มันโหดกว่านั้นอีกเนาะจริงเนาะ
FC ได้ยินไหม
อย่างนี้แหละเราอยู่กันหลายภาษา
นี่อะไรอ่ะ
เอาลูกน้องเนี่ย
ไม่ขาวๆนะ
เอาลอง โปรตีน เราไม่ทอด
อืม
เพราะเรางดน้ำน้ำมัน
อืม
อืม เราจะกินแบบไม่มีน้ำมัน
อืม
งดน้ำมัน งดน้ำตาล
หันมายิ้มใส่กล้องนี้ก่อน ไปกล้องนู้นแล้วก็ไปข้างนอกนู้น
กล้องพี่เสือเห็นเหรอ
นี่กล้องนี้กล้องนี้
ไม่พี่เสือ
อืม
กล้องนู้น
กล้องพี่เสือเห็นเหรอแทนแทนแทน
กล้องนู้น
ปุ๊จะก้มหรือจะให้พี่ก้ม มันจะได้ไม่บังกันเนี่ย พี่ก้มก็ได้อะ
พี่ก้มไปเลย
อืม
พี่ก็หมบไป
มันจะไม่บังกล้องกัน
ทร ทรมานเนาะแต่จะกินมีความสุข
ข้าวอะไรนะดูสิเพื่อข้าวน้องเจ้ากินอะไรนะ
อ้าว
เก้าสาม
หมูฝอย
เก้าสามสี่
อืมข้าวสามสี
อืม
เขาห่อมาขายแบบนั้นบอกเขาจะทำแบบนั้นบอก
ไม่
อ๋อ
กี่บาท
เก้าบาทป้าตอนตอนสมัยทำงานกินกินแค่นี้จริงๆเลย
บอก
ก็เข้างานเลย
ทำมันยังจ่อยเนาะถ้าใครเป็นสาวโรงงานน่ะจ่อยเนาะผอม
หมดจอยละ เวลามันเร่ง
ดาวน้อย
อืม
อืม
ถามว่าอิ่มบอกก็บ่อิ่มดอก ประมาณพักเบรกประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยก็หาขนมไปแบบหลักกินกัน
อืมเขาเขาเขาห้ามเอาเขาไปกินบอก
ห้าม
ก็ไว้ไว้ในล็อกเกอร์แหละ
เพราะว่ามันมันเป็นโรงงานอาหารเนาะ
ใช่
อืม
อืม
มีกาแฟแล้วเคลียร์แล้วก็เคลียร์
อืมลวกซื้อมายี่สิบบาท
อันไหนยี่สิบบาท
นะซื้อมาลวกไง
อืม
เห็นบอกว่านึ่งปลา ก็เลยซื้อมาเผื่อลวกเผื่อด้วย
นึ่งปลา จิ้มแจ่ว ผักลวก
อืม
ผักสด แล้วก็มีเห็ดด้วยนี่ เห็ดตอนใหญ่ ๆ เลย
เมื่อคืนพี่ผัดผักเหรอ
อืม
พอดีไปซื้อ จะไปสแกนคนละครึ่งซื้อผัก พอดีเขาบอกไม่ไม่ได้มีซื้อผัก
ต้องดูต้องดูร้านที่มีป้าย
อืม
เออ ตกใจหมด
อืมอร่อยเนาะไม่น่าย่าชอบกินผักเล่น
ซัมซุง
อืมมันอะไร
อืม
เดี๋ยวค่อยไปหาป้าสุดใจอีก
อืม
อันนั้นอ่ะ คนแซ่บเนาะ
อืม
หืม
อะไรนะ
มาอันนั้นแล้ว
หมากอันนั้นน่ะนะ
มาอะไรได้หมดเขาเรียกกระเจี๊ยบเปล่า
อ๋อกระเจี๊ยบ
อืม
กระเจี๊ยบสด
อืม
ปลาบูมันมีเนื้อตรงหัวไหมย่า ไม่ค่อยมีใช่ไหม
มี มีอยู่มีละคร
ถ้าเปรียบเทียบกับปลานิลปลาช่อนอะไรเงี้ยไม่มีน้อยใช่ไหม
อ่า เหมือนกันกับปลาช่อน
อืม
อร่อย
อันนี้ญาติต่ำ
อืม
แค่สีแดงนึ่งออกมาแล้วเป็นสีม่วง แปลกดีเนาะ
อืม
อืม
ชอบแบบผักสดแบบนี้
อืม
อร่อย
อืม อืม
ย่ากินข้าวเหนียวได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
อืม
แต่ไม่ค่อยมันกินแล้วมันแน่น
ลำไส้ไม่ดี
อืมลำไส้มันดีมันไม่ค่อย
อืมต้องกินข้าวสวย แล้วก็กินผักเยอะๆ
ก็เลยกินข้าวเหนียว อืม
อืมไอ้ย่อยเหมือนเราช่วงนี้เราก็เน้นกินผักเยอะๆว่ามันแน่นไง
อืม
มะเขือเพนเหรอมะเขือเพนวะนี่ก็เลยบอก
อืม
มะเขือเปราะแม่แม่อันเดียวกันปะ
อะไร
มะเขือเปอกกระทอดหน้าเวนมะเขือนั่นบอกกรอบมากเลยมะเขือ
กินปลาก็มักอยู่ดอกแต่สร้างแต่ก้างปลาอีหยังที่ก้างหลายๆอะค่อยบ่กินเลยนะ
อืม
เออปลาอะไรที่กลางเยอะๆอ่ะ
ปลาตะเพียน
ปลาเขาปลาเออปลาตะเพียนอ่ะบ่กิน
ปลาตอง
น่าแซ่บอยู่เอามาปิ้งเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก้างหลายโพด
ปลาตองปลาตะเพียน แต่ปลาบูนะไม่ค่อยมี
อืม
หมูเยอะปลานิลก็ไม่ค่อยมี
เนื้อปลานิลปลานิลปลาไหล
เผาปลานิลแซ่บอร่อยที่สุดก็คือปลา
ไอซื้อปลานิล
ปลาแม่น้ำโขง
เมื่อนั้นที่ไปกับลุงอนุวัฒน์อะซื้อปลานิลอะสามตัวอืมสองตัว
อืม
ถ้าว่าเผาอะบางตัวละสามร้อย
อ๋อน่าเสื่อม
ตัวใหญ่ค่ะ
มา
อืมสามกิโลปลาตัวนั้นเนี่ย
อืม
ไปทำไมแกซื้อนะ
ถ้าทำน้ำยานะได้หม้อใหญ่มากเลยอะ
อืม
แกโอ้เอาละนะถือหัวปลาเนี่ย
อืมอร่อยอิ่มแล้ว
อันไหนวะ โลละแปดสิบ
อืม
แกเอาไปทำอะไร
มันจะอิ่มแล้ว
เอาไว้ต้ม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มา
ต้มกิน
อ๋อพอแล้ว
เหลือ ไปแล้ว
อืม ไปแล้ว
กดให้น้ำอืม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
พอค่อยเท่าไหร่
แซ่บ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 
เอ้ยล้มล้มล้ม
อืมเอาเลย